เหรียญละ ห้า บาทกับเหรียญยี่สิบห้า บาทต่างกันอย่างไรนะครับ มาดูมูลค่ากันก่อนเลยนะครับ นี่ก็คือเหรียญนะครับ กาญจนานะครับ ผ่านใช้แล้วนะครับ มีรอยขนแมวนะครับเขาเรียกว่ามีรอยขนแมวแล้วนะครับ ก็คือผ่านใช้มีติดอะไรอะไรบางอย่างแล้วนะครับ ติดขี้ฝุ่นหรือว่าติดคราบเหงื่อนะครับเขาเรียกว่าเหรียญละ ห้า บาทครับเพื่อนๆสามารถสั่งกันได้นะครับ สิบ เหรียญก็ ห้าสิบ แบบนี้นะครับ แต่ส่วนใหญ่เพื่อนๆจะซื้อยกถุงแบบนี้นะครับ ถุงละห้าร้อยบาทนะครับ ผ่านใช้นะครับ ยกถุงนะครับซูมออกมานิดนึงนะครับ เวลาจะไม่พอแล้วนะครับ หนึ่ง บาทนะครับจำนวนหนึ่งร้อยเหรียญราคานะเหรียญเมื่อ ยี่สิบเจ็ด ปีที่แล้วนะครับ สมมุติว่า ยี่สิบเจ็ด ปีที่แล้วเนี่ยหนึ่งร้อย บาทวันนี้นะครับถุงนี้นะครับห้าร้อย บาทนะครับ กับเหรียญ ยู เอ็น ซี นะครับไม่ผ่านใช้นะครับ แวววับแบบนี้นะครับ เหรียญละ ยี่สิบห้า บาท ไม่มีรอยขนแมวยังแวววิบวับเป็นประกายนะครับ เพื่อนๆสนใจสั่งอย่างไรใช่ไหมครับ พิมพ์มาใต้คลิปเลยนะครับว่าต้องการนะครับ ถุงละ ห้าร้อย บาทนะครับ ผ่านใช้แบบนี้นะครับตีจะรีบติดต่อกลับเลยนะครับ พิมพ์ที่อยู่เบอร์โทรมาเลยนะครับ หรือว่าใส่เบอร์โทรมาเลยก็ได้นะครับ ของแท้ๆนะครับ ผ่านกาลเวลานะครับ ยี่สิบ กว่าปีแล้วนะครับสำหรับเหรียญรุ่นนี้นะครับ กาญจนายกถุงผ่านใช้ถุงละ ห้าร้อย นะครับ หรือนะครับจะเอาเป็นแบบไม่ผ่านใช้เหรียญละ ยี่สิบห้า บาท แวววับไม่มีขนแมวก็ได้นะครับ แต่ส่วนใหญ่นะครับ ตอนนี้นะครับยอดขายนะครับเทมาฝั่งผ่านใช้นะครับเหรียญละ ห้า บาทเป็นอย่างมากเลยนะครับ เพื่อนๆ เอาเป็นว่านะครับใต้คลิปเท่านั้นนะครับ ใต้คลิปเลยนะครับ คอมเมนต์มาเลยนะครับเพื่อนๆอะไรก็ได้ที่สามารถติดต่อเพื่อนๆได้นะครับ จะบอก Facebook แล้วก็บอกชื่อมานะครับ เดี๋ยวตีแอดไปก็ได้นะครับ ทุกช่องทางอะไรก็ได้นะครับ การสื่อสารคือทำให้เราสามารถสื่อสารติดกันได้ ก็เป็นอันว่าใช้ได้นะครับ ใต้คลิปมาเลยนะครับ